ำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจ
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว ก็มาสนใจเรื่องการเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนนะครับ ก็ไปอบรมวิธีการเพาะเลี้ยงจากสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมา เมื่อเราเพาะเลี้ยงเนี่ยผมก็ไปสอนแล้วก็ให้เขามาดูงานมาหาความรู้จากฟาร์มที่ทำอยู่นะครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็เป็นต้นแบบเห็นว่าท่านเนี่ยมีความสามารถแทบจะทุกด้าน พระองค์ท่านเนี่ยทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยเพื่อประชาชน ท่านทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะ เราก็เห็นว่าพระองค์ท่านเหนื่อย ถ้าทุกคนนะฮะ รู้หน้าที่ว่า แต่ละคนมีหน้าที่ที่ทำเพื่อที่จะให้ บ้านเมืองเราเนี่ยเจริญก้าวหน้า ก็เหมือนกับได้ช่วยพระองค์ท่านไปในตัวอยู่แล้วครับ